อ่ะกราบสวัสดีพี่ๆน้องชาว vaper ทุกคนนะครับพบกับช่อง MeeN SIAM Vape 48 กันอีกแล้ว แล้วก็มาแล้วครับ ลวดไมโครเอเลี่ยนอีกแล้ว แต่ตอนนี้เป็นแบรนด์ของแม่ค้าที่เขาแบบ บึ้มอ่ะบึ้มบึ้มอ่ะแบบ พูดแล้วมันขึ้น เอ้าจะเป็นยังไงมาดามหมีนั่นเองไปดูกันเลยครับออกไป
คลิปวิดีโอช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อผู้ชมที่สนใจทางเลือกเลิกบุหรี่ไม่มีการขายไม่มีการแบ่งและไม่เหมาะสมกับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีและไม่เหมาะสมกับผู้ใหญ่และไม่เหมาะสมกับคนแก่และไม่เหมาะสมกับใครเลยแต่ถ้าอยากดูก็กดไลค์ด้วยนะครับ
อ่ะมาครับ เรียกได้ว่าช่วงนี้กระแสไมโครเอเลี่ยน ได้ค่อนข้าง เด่นชัดและสูงขึ้นมานะครับ เพราะว่า หลายๆคนเนี่ยบางทีอย่างตัวผมนะใช้ลวดเอเลี่ยนปกติจะดูดอยู่ที่120 วัตต์100 วัตต์ทีเนี้ยมันมีตระกูลไมโครเอเลี่ยนเกิดขึ้นมาก็คือพันทุกอย่างเหมือนเอเลี่ยนแหละครับเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าใช้ลวดที่มันขนาดเล็กลงทำให้มันได้ความลั่น ได้กลิ่นรสชาติที่มันดี แล้วก็แต่ควันอาจจะไม่เยอะเท่าเอเลี่ยนซึ่งผมได้ลองแบรนด์พี่ต๋องลั่นทุ่งไปแล้วอู้นั้นก็สุดยอดครับ เรียกได้ว่าเดือนกว่าแล้วอะยังฉ่ำอยู่เลย มันค่อนข้างแบบเหลือเชื่ออะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มาคือผมต้องบอกก่อนว่าลวดเนี่ยผมลองมาค่อนข้างหลายแบรนด์นะครับเพราะว่าการเราจะรีวิวอะตอมรีวิวอะไรเงี้ย ผมจะค่อนข้างไม่อวยก็เลยขอมาดามมาว่าถ้าส่งมารีวิวเนี่ยผมอาจจะขอพูดตรงๆโอเคมาดามแกโอเคนะครับ แล้วบางทีเขาก็หาว่าคือตอนช่วงเย็นผมทำชื่อผิดไงไปทำว่าฟิลแคป ไมโครฟิลแคปตันอะไรเงี้ยตาเบลอๆพอดีไม่ได้ดูลายลวดอะไรเงี้ยนะฮะมาดามก็แซวมาว่าโอ้มองแต่สาวผมไม่มองหรอกจริงๆเอามาเข้าเรื่องก็เป็นกระปุกกระปุกมาน่ารักอย่างนี้นะครับ ใครอยากซื้ออยากหาก็ดูเบอร์ stop ดูเบอร์แล้วจัดซื้อจัดหากันเองนะอะไรเงี้ยหรือทักมาที่เพจผมก็ได้เดี๋ยวแนะนำกลับเข้าไปให้นะครับอ้าวก็จะเป็นมากระปุกกระปุกน่ารักแบบนี้ คิกุอโนเนะมากเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวผมขอถอย กล้องออกมานิดนึงนะครับ วาย กดผิดอ่ะก็จะเป็นกระปุก ทำให้นึกถึงตอนเด็กๆเลยนะ อ่ะเขาก็จะมามีลวด มา2อันแล้วก็สำลีฝ้ายนะครับ ก็ ลวดก็จะเป็นน่าจะแกน 2.5 นะ เพราะว่าผมดูดเดี๋ยววันนี้จะใช้เปลี่ยนเป็น อะตอมอะไรดี พอดีว่า อะตอมไวเท่าผมเนี่ยลวดมันก็เดินกว่าแล้วของพี่ต๋องนะแต่ว่าเดี๋ยวคือไม่ใช่ว่ามันฉ่ำนะพอดีว่า ไม่ใช่ว่ามันไม่ฉ่ำแล้วเพราะว่าพอดีจะเปลี่ยนถึงรอบมันพอดีนะครับอ่ะก็เป็นประมาณนี้นะเห็นไหม ลายลวดเนื้อเงางามมากครับ แล้วก็ทิ้งขามให้ยาวเลยสวยมากเหมือนกันครับ ประมาณนี้นะ น่าจะเป็นแกน 2.5 เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบแกนให้ดูนะไม่ใช่เสียบอย่างอื่นอย่าทะลึ่ง เนี่ย 2.5 จริงด้วยอ่ะก็ประมาณนี้นะ เห็นไหมกับผัวเนาะ ประมาณนี้ 2.5 นะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวผมขอไปล้างอะตอมแป๊บหนึ่งนะฮะจะมาเปลี่ยนแล้วก็ชมให้ดูกันอ่ะไป อ่ะหลังจากล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยดูลวดเก่าเดือนกว่า ดำปิดเลยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอ่ะ ดำปิดเลยแต่เดี๋ยวเราลองไปใส่ตัวอื่นดูเล่นๆอะไรเงี้ยนะครับอ่ะมา แล้วเดี๋ยวผมจะใช้ ที่ตัดขาลวดสัก5 มิลนะแล้วเดี๋ยวเราไปตัดเพิ่มเองครับสักพอดีพอดีหรือว่าถ้าใครมือใหม่เนี่ยใช้ ตัดให้มันเหลือยาวๆหน่อยก็ได้นะครับจะกะถูกแต่ว่าเนื่องจากไว้เท่าผมมันเป็นการวางลวดที่นอนผมก็จะตัดสัก5 มิลนะ ตัดไปเลย ปั๊บ เอากันตัวอ่ะปั๊บ ง่ายมากๆได้หนึ่งตัวแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมขอซูมกล้องลงไปหน่อยประมาณนี้ ผมจะตัดขายอยู่ประมาณนี้นะครับอีกตัวก็เหมือนกันเลย5 มิลนะ ปั๊บ แต่ว่าผมมีแผนจะปล่อย รีเบิร์ตอยู่นะ แต่ก็ต้องบอกหน่อยราคามันค่อนข้างสูงช่วงนี้ครับ จะพยายามแบบถ้าใครเอาก็เดี๋ยวหลังไมค์มากันอะไรเงี้ยแค่เปรยๆไว้ก่อนนะ อ่ะประมาณนี้เราก็ได้ลวดแล้ว อ่ะหลังจากนั้น ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไม่ใช่ต่อหลังนั้นเราก็เอาอะตอมลงมา เช็ดให้มันแห้งก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวลวดโดนน้ำจะยุ่งนะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปเป็น time lapse ก็คือเร็วหน่อยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเอาปะ หลังจากผมโมเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับคือผมจะเป็นคนที่ใส่ลวด เหนือรูลมนิดนึงเพื่อที่มันจะได้พัดแล้วก็ช้อนกลิ่นเข้าไปได้ดีนะฮะ แล้วก็สำหรับวันนี้ใช้เป็นอะตอมไวเท่างานแท้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่ม burn ไฟกันอ่ะซึ่งการลักษณะการวางของผมเนี่ยคือจะให้ขาบนมันอยู่กับทับขาล่างส่วนอีกฝั่งขาล่างทับขาบนสลับกันเนี่ยนะครับ เพราะว่าผมอยากรีดออกโอห์มต่ำๆมา อ่ะขอโทษทีนะพอดีกล้องตก <laughs> อ่ะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ผมจะอย่างที่บอกจะวางลวด เหนือรูลมนิดนึงเพื่อให้มันช้อนกลิ่นจากใต้ล่างขึ้นไป feel ดีมากๆครับไม่เชื่อลองดูกันได้อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่า โอห์มมันเท่าไหร่เนี่ยลวดใหม่ๆเนี่ย มีอะไรนะ แมนเพ 0.07 เยสเค จะต่ำอะไรขนาดนั้น ไหวไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผม ขอลดวัตต์นิดนึง จะ burn ได้ไหมเนี่ย เอ้ยได้เว้ย ลืมไปว่า เจ้าตัวเนี้ยมันรองรับโอห์มต่ำได้สูงสุด 0.05 ดีอะผมไม่เอาพวกตระกูลกัดมาชิบหาย รับโอห์มต่ำไม่ไหว อ่ะกดปล่อยนะครับกดปล่อย แบบนี้ ให้ใจเย็นๆนะครับให้ลวดมันแดงและเลือขึ้นมาแล้วก็อย่าใช้วัตต์สูง เราพยายามอย่าใช้วัตต์สูงอ่ะผมขออนุญาตปิดนิดนึงนะโอ้ลวดงานดีมาก ไม่ได้อวยนะ อ่ะ แล้วก็ไล่ไปค่อยๆไล่ไฟนะครับ อย่า ใจร้อนนะครับใจเย็นๆได้ดูดอยู่แล้วแหละ ของอยู่ในมือแล้ว อ่ะค่อยๆกดไล่ไปไล่ไป เริ่มจะมาแล้ว ข้างอื่นยังไม่มาช่างมันครับให้ลวดมัน ส่งความร้อนไปทั่วทั้งเส้นก่อนนะฮะ ข้างนี้เรามองแล้ว มาไวกว่าอ่ะเราก็หนีบจัดลวดนิดนึง อ่ะค่อยๆนะวัตต์ต่ำๆอย่าไปใช้วัตต์สูงครับ อ่ะขอลดเป็น30แล้วกัน35เดี๋ยวลวด ร้อนเกินไป ว่าไวกว่าแล้วก็บีบครับ ปล่อยแล้วก็บีบ ใครไม่มีแหนบเซรามิกใช้เป็นพวกไขควงได้นะครับ แต่ค่อยๆปัดนิดนึงถ้าปัดเร็วเดี๋ยวลวดมันจะเสื่อมไว เราพยายามให้ลวดอ่ะมันแดงร้อนออกมาจากตรงกลางอุ้ยขอโทษครับ ไม่เห็นว่ามันไม่โฟกัสอ่ะด้านนี้มาไวกว่าเราก็สลับมาด้านนี้ครับ อ่ะ กด burn กด burn ไป ค่อยๆครับใจเย็นๆ ใจร้อน อ่ะค่อยๆบีบค่อยๆหนีบค่อยๆจัดไป อ่ะเริ่มได้ละถ้าเกิดยังไม่ได้เขี่ยนิดนึงครับเขี่ยไอ้พวกรอย hotspot นะครับ ยังขึ้นอยู่นะแล้วก็บีบปึ๊บ บีบ บีบอ่ะเราก็บีบข้างนี้ด้วยข้างนู้นเริ่มจะได้แล้วอ่ะ บีบ ค่อยๆบีบนะเดี๋ยวลวดบี้ ใจเย็นๆครับ ปัดๆหน่อย อ่ะปัดๆด้านนี้มาไว้ก่อนแล้วก็ย้ายมาด้านนี้ เริ่มได้ละเริ่มได้ละยังไวกว่าอยู่อ่ะเราก็หนีบเข้าไป แล้วก็คอยเช็คน็อตอะตอมด้วยนะครับ บางทีลวดมันโดนความร้อนแล้วมันขยายพอปล่อยเย็นแล้วมันหดอะไรเงี้ย เห็นไหมเริ่มมาละเริ่มได้ละ ตรงนี้นิดนึง ตรงนี้นิดนึง ปั๊บ แล้วก็ดูให้มันทั่วนะครับ ถ้าเราพอว่ารู้สึกว่ามันได้แล้วเนี่ยเราก็พักครับให้ลวดมันเย็นแล้วลองไปกดดูอีกทีนะครับอ่ะไป หลังจากเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ยเรามาลองกดเช็คดูนะครับว่า แดงร้อนพร้อมกันหรือเปล่าตอนนี้โอห์มอยู่ที่จาก 0.7 เป็น 0.12 นะครับ มาประมาณนี้นะแดงร้อนออกจากตรงกลางนะครับ ประมาณนี้ โอเค เนี่ยครับ หลังจากนั้นเราก็รอให้มันเย็นแล้วเรามาใส่สำลีกันครับเอาปะ หลังจากเราปล่อยพักให้มันเย็นแล้วนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวเรามาใส่สำลีกันเลยครับสำลีที่ใช้ก็จะเป็นสำลีของมาดามหมีอีกนั่นแหละ นะใช้ด้วยตัวนี้แล้วกัน ก็ที่แถมมากับลวดนะครับใช้ไม่ยากครับ สำหรับใครที่ยังใช้แล้วก็ไม่แน่ใจหรือใส่ไม่เป็นเนี่ย สามารถกลับไปย้อนดูคลิปเก่าของผมได้นะครับ ซึ่งมีทั้งรีวิวลวดสำลีอะไรเยอะแยะมากมายลองไปกดไปค้นหากันดูแล้วก็พิมพ์ว่า วิธีใส่สำลีอะไรเงี้ยวิธีโมอะตอมแล้วก็ตามด้วยคำว่า MeeN SIAM Vape ต่อท้ายนะครับชื่อช่องนั่นเอง เดี๋ยวเราจะรีดสำลีหน่อยนึง แป๊บนึงนะครับ เราก็มาใส่กัน ใช้ไม่ต้องเยอะนะครับใช้พอประมาณ เดี๋ยวผมขอใช้แหนบเซรามิกหน่อย ดึงหน่อยดึงพรืดค่อยๆดึงนะครับเดี๋ยวลวดมันจะโยได้ นะฮะ แล้วก็ค่อยๆใส่ ปั๊บ ถ้าแน่นมากเราลูดออกได้นะครับ พอประมาณประมาณนี้ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ ปั๊บ สวนเข้าไป เล็งรูให้ดีๆนะฮะเดี๋ยวออกนอกรูแล้วเดี๋ยวจะเจ็บเอา แนบหน่อยแนบหน่อย ปั๊บ ค่อยๆลูดดึงลูดดึงนะครับอย่างที่ผมบอกฝั่งนู้นเหมือนกัน เดี๋ยวลวดมันจะโยเอา ดึงไปดึงมาด้วยนะครับ ให้มันสำลีมันพอดี ประมาณนี้ไม่ค่อยสวยนะฮะทำผ่านกล้อง <laughs> พอได้นะรีวิวลวดเขา ตัดหน่อยเราก็กะให้พอดีอ่ะบางอ่างผมไม่ ไว้เท่าหรือแนวเอาโพเนี่ยไม่ต้องใช้สำลีหางยาวมากมายครับ เอาพอประมาณ ไว้ เดี๋ยวผมขอเล็งก่อน อุ้ย แต่งนิดนึง ดัดจัดแต่งนิดหน่อยให้มันสวยๆ อ่ะ จะได้แล้วมั้งเดี๋ยวผมดึงมาฝั่งนี้หน่อยนะ โอเค ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ก็ ไม่ต้องทิ้งลากหางยาวมากครับ แล้วก็เราก็ใส่สำลี ก่อนใส่ หมายถึงว่าก่อนจะยัดสำลีลงบ่อตีฟูด้วยนะครับ เนี่ยยังเหลือเก็บไว้ใช้ได้อีกอ่ะดูดิโอ้ได้ประมาณ 2-3 ครั้งเลยนะฟอยคู่นี่แหละ พอดีผม ตัดใส่หนาไปหน่อยพอดีว่ารีบทำคลิป เราก็ตีฟูใครไม่มีแหนบเซรามิกก็ ใช้ อะไรก็ได้ครับไขควงไม้จิ้มฟงไม้จิ้มฟันตีฟูดึงๆมันหน่อยหรือถ้าไม่งั้นก็เนี่ย handmade อ่ะเหมือนลวดอ่ะใช้มือฉีกเอา อย่าให้ปลายมัน กระจุกจับกันเป็นก้อนครับเพราะว่ามันถ้ามันเป็นเส้นๆเนี่ยบางทีมันดึงน้ำยาไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวมันจะไปกองตะกุกเอาแต่ว่า มัน ของเราใช้หยดสูบหยดจากตรงกลางอยู่แล้วไงแต่ถ้าเป็น ตระกูลอะตอมแท้งเนี่ยไม่ได้นะครับ ต้องจำเป็นต้องค่อนข้างใส่สำลีให้ดีเลยนะฮะหยดสูบไม่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมขอยีฟูสำลีนิดนึงนะครับ ไม่ต้องยีมากมาย เพราะว่าตอมหยดสูบเราใช้นี่อยู่แล้วช่วงนี้ขอโทษนะครับที่บางทีห่างหายไปบางคลิปหรือนานเงี้ยเพราะว่าผมติดงานยุ่งเยอะมากเลย แต่ก็ ไหนๆพี่ๆน้องมีนชาวสยามเวฟ48แล้วผมทนได้ครับ แล้วก็จะทนพูดความจริงด้วยนะฮะไม่อวยนะครับเอาอวยไปช่องอื่นครับ เถียงกูจัง อันไหนถูกเถียงถูกแล้วเนี่ยเรามาถกกันไม่ใช่หยาบคายนะ อ่ะเราค่อยๆยัดลงบ่อเอาปลายใส่เข้าไปนะครับ เหมือนเดิมอ่ะแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ที่เหลือละกัน อ่ะหลังจากเราได้ประมาณนี้แล้วนะครับอย่าให้สำลีไปพาดหรือบังรูลมนะฮะ อ่ะทีนี้เราเปิดเครื่อง ก่อนจะโมจะใส่อะไรต้องปิดเครื่องทุกครั้งนะครับไม่ได้ครับอันตราย อ่ะแล้วก็ถ้าเป็นสำลีฝ้ายเนี่ยบางคนเขาจะหยดจาก ข้างๆไล่มาอะไรเงี้ยนะหรือบีบเลยแต่ว่า แบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอันนั้นน่ะมันดึงกลิ่นรสชาติไม่ค่อยฉ่ำมันแล้วแต่คนชอบครับ แต่สำหรับผมไปตระกูลฝ้ายหรือเคนโดดีกว่าครับ นะฮะสำหรับผมนะบางคนเขาอาจจะไม่ชอบผมก็ไม่ได้ว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวน้ำยาจากตรงกลางนะครับเห็นไหม ว่าน้ำยาจะไม่ซึมไปทีเดียวอ่ะผมพูดทุกคลิปเลย เราต้องค่อยๆกด burn กด burn กดแล้วปล่อยนะครับอย่าไปกดแช่ อ่ะค่อยๆหยดค่อยๆหยด ค่อยๆเบลอนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะขอหยดตรงที่ผมสูบแล้วกันนะ ไม่ต้องไปหยดข้างๆบางทีมันไปกองเป็นสีน้ำตาลพะเนินเทินทึก เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเว้ย เริ่มได้ยินเสียงฟึกขึ้นมาแล้ว 45ปั๊บ เติมน้ำยาหน่อย แล้วกดปล่อย เห็นไหมเริ่มมาละ ไม่ ข้างบ้านเริ่มจะมาแล้วควันเยอะละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวตรงกลางนะจุดอ่ะแล้วก็มาเก็บให้ชุ่มขอบขอบพอ นี่ก็เหมือนกันครับ ตรงที่มันสัมผัสเนื้อลวดนะฮะ อ่ะ ผมขอไป60เลยแล้วกัน75เลยจบ มาดูกันไอ้ยามาแล้ว เป็นไงเป็นไงแป๊บ อุ้ยน้ำยาหอมลวดก็ดีเว้ยโอ้ซึมไวเลยเนี่ยไม่ได้อวยนะครับ ขี้เกียจพูดอ่ะ เดี๋ยวผมจะอยู่ในวัตต์ในเลทที่ผมสูบแล้วกัน80วัตต์อ่ะเพราะว่ามันเป็นไมโครเอเลี่ยนอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูกันเต็มๆนะครับประมาณนี้ นะ โอ้โหลั่นเปรี้ยเปรี้ย โอเคหลังจากเราได้ประมาณนี้แล้วนะครับก็ เวลาที่รอคอยคือการสูบนั่นเองนะฮะเรามาดูกันว่า ลวดมาดามเนี่ยจะใหญ่เหมือนเอ้ยไม่ใช่พูดผิดจะลั่นเหมือนที่คุยไหม รู้สึกคลิปหลังๆนี่ที่มีเริ่มหื่นกามนะครับ ก็เป็นมานานแล้วฮะแต่ว่าไม่ค่อยแสดงออก มาเดี๋ยวผมจะขอหรี่ลมๆอยู่สักกลางๆนะครับ ไม่ได้หนามากอ่ะจะอยู่ที่80วัตต์กันเลย โอ้โหฟังเสียง เอาไป เดี๋ยวจะซอฟๆก่อน โอ้ลวดกระหวานกระฉ่ำเหมือนกันนะเนี่ย ดีกว่าที่คิดด้วย สุดยอดมากครับเดี๋ยวผมจะจัดเต็มแล้วนะลากยาวเลยนะ จากกรุงเทพไปบ้านหมอปลาเลยนะ มา โอ้ยได้ยินเสียงปะ แบตจะหมดแล้วเปล่าวะเนี่ย อ๋อยังได้อยู่ได้อยู่เอาไป โอ้โหฉ่ำหวานมากครับ เดี๋ยวจะจัดแบบขอเบิ้ลๆหน่อยนะ อาจจะใส่สำลีให้มันบางลงนิดนึงนะครับ บางทีผมอาจจะใส่หนาไปเสียงมันเลยไม่แบบไม่เปรี้ยจริงๆมันก็เปรี้ยแล้วนะ เนี่ย โอห์มอยู่ที่ 0.2 อยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวแบตผมจะหมดว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวขอเบิ้ลหน่อย เนี่ยแหละที่รอคอย มา ว้าว ต้องบอกเลยว่าว้าว กลิ่นหวานหอมฉ่ำมากนะครับก็สำหรับวันนี้ MeeN SIAM Vape ก็ได้มาจัดทำ โมลวดใส่ลวดของมาดามหมีให้ดูกันแล้วนะครับก็ใครที่สนใจสั่งซื้อสั่งหาก็ ทักไปที่ Line แอดของ ผมเองก็ได้ และเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้อีกทีหนึ่งของมาดามหรือว่าจะติดต่อโทรเบอร์นี้ก็ได้นะครับ โทรกันไปเลยหรือจะ add เฟซไปก็ได้ตามชื่อนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ MeeN SIAM Vape 48 ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขอบคุณมาดามหมีมากๆนะฮะที่ส่งลวด กับ ดีๆมาให้รีวิวกันในช่องนี้อ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ bye bye รักษาสุขภาพกันด้วยนะเอาไป